สวัสดีค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีวันที่ดีนะคะ วันนี้บางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้ดูตอนเช้า ฉันดูตอนเย็นจ้า อะไรเงี้ย ก็อยากจะทราบว่าทุกคนมีเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่า อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างมาน่ารักน่ารัก อยากจะฟังเหมือนกันว่าทุกคนมีชีวิตที่ดีไหม เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ถ้ามีวันที่เหนื่อยๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนยิ้มได้ หรือว่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกสนุกสนานไปกับคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ บางคนบอกฉันอาบน้ำอยู่ฉันก็ฟังเธอไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้ก็ได้ โอเค วันนี้คลิปนี้จะมาเรื่องสองเรื่องคนเก่าดูอู้ ว่าคนเก่าของคุณหรือคนบางคนบอกว่าฉันไม่มีคนเก่า คนเก่าฉันทิ้งไปแล้วจ้ะ อาจจะเป็นคนที่คุณมีอยู่ในใจก็ได้ เรามาแอบส่องเขาดูกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปส่องดูเนี่ย แพทก็อยากจะย้ำอีกครั้งนะคะว่ามีจุดเทียนมหามงคลวันที่ สิบแปด นี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีมากๆเลย เป็นวันราชาโชคนะคะ ก็อย่าลืมมาช่วยกันนะคะ ไปจุดเทียนมหามงคล แล้วก็ทำบุญร่วมๆกัน การที่ทำบุญร่วมๆกันพลังงานมันเยอะมากเลยนะคะ แพทก็อยากให้เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันในครั้งนี้ด้วย เราจะได้มีบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็มาดูคลิป แพทก็จะได้ทำคลิป แล้วก็มามาทำความรู้จักกันในทางออนไลน์แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องความรัก เสน่ห์ ต้องการ เสน่ห์เมตตามหานิยม ต้องการโชค การเงิน การสุขภาพด้วย บางคน กังวลเรื่องสุขภาพเนาะ เราก็มีเทียนแบบต่างๆ ที่จะสามารถเนี่ยช่วยเหลือให้ให้มันดีขึ้นได้นะคะ อาจจะเป็นการเปิดดวงชะตาเพื่อที่จะให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา มันก็ทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นนะคะ <laughs> โอเค ก็มีสีผึ้ง มีน้ำมันว่านทั้งสามรุ่นเหมือนเดิมนะคะ สามารถทักไลน์ข้างล่างหาอาจารย์จิได้เลยนะ แล้วก็มีแผ่นทององค์เทพ หินมงคล แล้วก็กำไลพระแม่รัศมีเหมือนเดิมเลย เราชอบมากๆ ตัวแพทเองชอบมากๆนะคะ ก็จะมีอยู่ แล้วก็เทวรูปองค์เทพ ถ้าใครยังไม่มีบ้าน ไม่มี เทวรูปองค์เทพไว้เนี่ย ทางเราก็มีอาจารย์จิมีแล้วดีจริงๆของแพทมีพระแม่รัศมีจากส่งมาตรงมาจากอาจารย์จิเลย แล้ว แล้วชีวิตเปลี่ยนค่ะ คือแบบเปลี่ยนจริงๆเนาะ อาจารย์ส้มเป็นคนที่เอามาให้แพท ในช่วงชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก แล้วเขาก็ บอกว่าแพทเอาไปบูชา พี่ซื้อให้ พี่เช่าให้ แล้วก็ชีวิตแพทก็เปลี่ยนเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ <laughs> ก็ได้รับ พรหลายๆอย่างนะคะ ก็สามารถอย่าลืมทักไลน์หาอาจารย์จิได้เลยนะคะ T I G G E R หนึ่งศูนย์สองหก นะคะ แล้วสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัว ความรักของฉันมันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลย ก็สามารถจะ ทักไลน์ ไอ จี แล้วก็ Facebook มาหาแพทได้เลยนะคะ เรายินดีแพทเองยินดีที่จะ ช่วยเหลือดูแลทุกคนเสมอ โอเค เรามาส่องกันเลย ไม่ต้องเป็นการไม่เสียเวลาเรามาส่องดูกันเลยว่าคนเก่าของเราหรือคนที่อยู่ในใจของเรานั้น เป็นยังไงอยู่ตอนนี้ แพทชอบอยากรู้นะ ว่าแต่ละคนของ <laughs> คนของใจคุณเนี่ยเป็นยังไง อุ๊ย เขาเป็นคนที่คุณตัดไปแล้วหรือเปล่าคะ ใช่ไหม เป็นคนที่คุณแบบเบื่อเอื่อมเซ็ง มากๆ แล้วก็มีการตัดไปแล้ว แต่ว่ามี เออเขาก็หยิ่งเนาะ เขาเป็น Emperor คุณเป็น Queen of Swords เขาก็แบบ คุณถือดาบ ผมก็ถือดาบเหมือนกัน จิ้มกันเลย คนที่ทะเลาะกัน คนที่แบบ เมินเมินใส่กันดูดิ คุณก็มีดี เขาก็มีดี เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อุ้ย อีโก้ก็มา คุณพยายามไปแบบ ไป balance ชีวิตของตัวคุณเองแล้วอะ อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะมีแบบพลังงานที่ดีในชีวิต คุณไม่อยากจะ จะ จะ จะอยู่กับคนคนนี้แล้วอะ อืม ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นยังไง ไหนดูสิ ชีวิตเขาเหมือนกับต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ <laughs> ชีวิตเขาเหมือนต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาชีวิตเขาแบบ เดี๋ยวมาดูซิเขาคิดถึงคนเก่า คนนี้เขายังคิดถึงคนเก่าอยู่นะ คนที่เคยให้เขา ใครที่เคยให้เขา คนที่ยัง อาจบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันด้วย อืม อาจจะมีลูกด้วยกัน หรือว่ามีมรดก หรือว่ามี อาจจะเป็นไม่ใช่ลูก อาจจะเป็นพวกบ้านหรือธุรกิจอยู่ด้วยกันก็ได้นะ เออ มีแบบทรัพย์สินอะไรอยู่ด้วยกันอะ เขาเป็นคนหน้าตาดีเนาะ เขาเป็นคนที่แบบ ใช้ได้อะ ก็มันเป็นคนภูมิฐาน เป็นอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเขาเป็นยังไง อืม ตอนนี้เขาไม่ ไม่มีคุณน่ะ เขาก็ต้องสู้ด้วยตัวเองอะ ต้องใช้ปัญญาด้วยตัวเอง เขาไม่มีคุณดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วอย่างเงี้ย ก็ ก็ต้องสู้ด้วยตัวเอง เขามีความเป็นสิบดาบเนาะ สิบดาบมันหมายถึงว่าแบบ มีความ โหดอะ เกิดอะไรหลายๆอย่างขึ้นในชีวิตของเขาเหมือนกัน เนาะ มี มัน มันคือไพ่ที่โหดที่สุดนะคะ เป็นไพ่ที่แบบเกิดเรื่องเกิดราวในชีวิต บางอย่างในชีวิตเขาอาจจะจบลง ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือความรักความสัมพันธ์ หรืออะไร อะไรต่างๆเนี่ย บางอย่างเขาในชีวิตเขามีอะไรที่จบลงไป เขายังคิดถึงคนเก่งของเขาอยู่ ใคร ใครคือผู้หญิงที่เก่งๆในชีวิตของเขา คนนั้น คนที่เขาเคยมีเรื่องด้วย คนที่เคย เคยทิ่มแทงใส่กัน อืม อุ้ย มีคำ มีคำอยู่ในหัวว่าแบบ อาจจะมีทำลายกันด้วยนะ บางคน บางคู่ จะทำลายร่างกาย โอ้ นั่นไม่ดีนะคะ คนที่เคยให้เขา คนที่รักเขา สุดหัวใจ มันจบไปละ เขาก็คิดถึงคนคนนั้นเหมือนกัน อืม ตอนนี้เราเป็นต่างคนต่างอยู่แล้ว ต่างคนต่างไป เป็น The Fool ให้กับกัน ชีวิตเขาเป็นยังไงตอนนี้ ดูอีก ดูท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ มีทั้งเดท มีทั้ง โอ้ ในชีวิตเขามี ถ้าไม่มีคุณก็จะมีคนหนึ่งหรือเปล่า ที่เป็นผู้หญิงเก่งในชีวิตเขา ที่คอยช่วยเหลือเขา ที่เป็นคนคอย คอย คอย คอยดูแลอะไรต่างๆ แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เซ็งเนาะ เขาก็เบื่อเบื่อคนคนนี้เหมือนกัน ถ้าบางคนเนี่ยไปมีคู่ใหม่ ไปอะไรใหม่เนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาก็เซ็งๆ ผู้ชายคนนี้ หรืออาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ อันนี้แพทเป็นผู้หญิง เพราะแพทก็ ก็พูดเป็นแนวผู้หญิงเนาะ อืม เขามีความกุ้มใจเยอะอะค่ะ กุ้มใจเยอะมากเลย ปวดหัวแล้วเนี่ย มีร้อยอย่างพันประการที่จะต้องคิดที่จะต้องทำ มันเขาไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น เขาไม่ได้มีความสุขเลย เขาคิดถึงวันที่เขามีชัยชนะในชีวิต คิดถึงวันที่แบบเคยมีครบทุกอย่างอะ มีคนดูแล มี มีทุกอย่าง แล้วตอนนี้คนผู้หญิงคนนั้นจบไปแล้ว ปิดตาให้เขาแล้ว ไม่สนใจไม่ว่าเขาจะทำยังไง จะข้อความหรือจะอะไรก็ตาม ก็ผู้หญิงคนนี้ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มยิงใส่เขาแล้วอะ อืม เขาเลยกลายเป็นแฮงแมน แบบนั่งรอ นั่งเซ็ง นั่งแบบชีวิตเขาก็เซ็งๆอะ แบบเอื่อมๆ เขาก็ไปทำแบบพยายามไปมุ่งเรื่องงาน ไปมุ่งเรื่อง เรื่องอื่นๆแทนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีปัญหาร้อยแปดเนาะ เข้ามาในชีวิตของผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงก็ได้นะคะ แต่เขาก็มีปัญหาร้อยแปด ตอนนี้เขาเหมือนเขาต้องสู้อะ ชีวิตเขาเริ่มเป็นคนคนเดียว ตัวคนเดียวมากขึ้น หรือว่าอาจจะถึงเขาไปมีใครเนี่ย มัน มัน มันก็ไม่เหมือนมีคุณอะ อืม กลุ้มใจเสมอ นอนก็ไม่ค่อยหลับเนาะ เขา เขา เขาทะเลาะกับทุกคนอะตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่าอย่างหนึ่งที่ในชีวิตเขาไม่มีความสุข ไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็เลยแบบกลายเป็นว่าต้องสู้ด้วยตัวเอง ต้องแบบอารมณ์เขาก็ไม่ดี เขาก็ทะเลาะกับทุกคน เขาอาจจะเป็นคนใจร้อนด้วยนะ คนคนนี้ เป็นคนใจร้อน ปากไว ใจ ใจใหญ่ ใจร้อน อีโก้สูง มาครบ อืม เขาถึงคิดถึงครอบครัว คิดถึงวันที่เขามีทุกอย่าง แต่วันนี้มันไม่มีแล้วไง อืม ตอนนี้เขาก็ต้องมาเริ่มทำใหม่ นับหนึ่งใหม่ จาก จากเหรียญแรกๆในชีวิต คือไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว ทุกอย่าง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ต้องทำด้วยตัวเอง ทุกอย่างที่ได้มา แต่เขาก็มีตังค์อยู่นะคนเนี้ย คือเหมือนมีเก็บ หรือว่ามีอะไรอยู่ หรือว่ามีทรัพย์สมบัติ มีบ้าน หรืออะไร หรือรถ หรืออะไร มีมีเขาก็ไม่ได้อยากจะจน ไม่ได้อาจจะแบบไม่ได้จนเกินไป แต่ก็ แต่ก็มีอะไรอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ ก็ เนี่ย เขาปิดตัวเอง ปิดใจ ปิดอะไรก็ตาม ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าบางทีอ่ะ คุณอาจจะเห็นใน ไอ จี ในอะไรของเขาว่าแบบ เอ้ย เห็นมีสาวเยอะแยะ เห็นมีหนุ่มใหม่เยอะแยะ กล้ามโต อ่า แต่เขา เขาก็ไม่ได้รักคนคนพวกนั้นนะ เขาอีโก้แล้วเขาเริ่มตัดตัวเองแล้ว เขา เขาเริ่มตัดพวกหลายๆคนออกในชีวิตอ่ะ อืม เพราะเขายังคิดถึง The Star ของเขา คนที่เก่งที่สุด คนที่เป็นดาวเด่นที่สุดในชีวิตของเขา มันยังอยู่ มันยังคาใจ ข้างในลึกๆ โอ๊ยตายแล้ว ทำไมฉันร้องเพลง <laughs> ว้าย เหมือนพี่ส้มเข้าไปทุกวัน <laughs> มี มี มีเพลงของ ไอ้นี่ของใครคือเจเจตรินใช่ไหม เดี๋ยวมีคนมาเม้นอีกว่าไม่ใช่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ตายแล้ว บางคนอาจจะอยู่ไกลกันแล้วนะคะ อยู่ไกลกันแบบว่าต้องมีการเดินทาง บางคนอาจจะเป็นต่างชาติ ต่างภาษาก็ได้นะ อืม มีความเป็นต่างชาติ ต่างภาษา หรือว่าอยู่ไกลกัน อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละซอย <laughs> อยู่คนละตำบล อย่างนี้ก็ได้ มันมีความเป็น lover เขาก็ยังคิดถึงคนที่เขารัก รักคุณ ถามว่ายังมีใจไหม มันก็ยังมีอยู่นะ มันจบไปแล้วจริงๆด้วย อืม มันทั้งจบไปแล้ว passion ที่มีกัน ผู้หญิงคนนี้ได้ทิ้งเขาไปแล้ว ผู้ชายคนนี้ได้ทิ้งเขาไปแล้ว <sighs> ทำไม ทำไมอารมณ์มันโหดอย่างเงี้ย อืม เขาฝันถึงคุณทุกวันเลยนะ เขาฝันถึงช่วงเวลาดีๆแล้วกัน อืม ที่เคยมีให้กัน อืม ตอนที่ยิ้ม ตอนที่หัวเราะ ตอนที่ไปกินข้าวด้วยกัน ไปดื่มด้วยกัน ไปปาร์ตี้ ไปเฮฮาด้วยกัน อืม เขาก็เหมือนกัน เขาก็คิดว่าคุณกำลังมีอะไรในตอนนี้ในชีวิต เขาก็คล้ายคล้ายๆคุณอะเหมือนส่องกันไปส่องกันมา คุณก็ส่องเขา เขาก็ส่องคุณเหมือนกัน เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่า เออ แบบตอนนี้คุณมีไอเดียอะไรหรอ เจ้าแม่โปรเจกต์หรือเปล่า บางคนเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์เลยที่ส่องที่อ่านที่ดูไพ่คลิปนี้ เจ้าแม่โปรเจกต์ต่อไปคุณกำลังจะทำอะไร คุณจะมีคนอื่นอีกไหม หรือว่าคุณจะมีอนาคตเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย กำลังทำงานอะไรอยู่ เขามืดแปดด้าน คนนี้ค่อนข้างทรมานเนาะตั้งแต่เนี่ยคุณดูดาบเขาดิ อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ อารมณ์ประมาณตายไปแล้ว อันนี้เดท ตายไปแล้ว คู่รักของเขาตายไปแล้ว ทรมานมืดแปดด้าน ว่าเขาจะทำยังไงต่อ เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเหมือนกัน ปราศจากคนที่เก่งในชีวิตของเขาแล้วเนี่ย เขาจะทำยังไง อืม ดูสิ เขาก็นั่งส่อง ส่องชีวิตคุณ ส่องแบบ หา อาจจะส่องหาโอกาส หางานใหม่ บางคนอาจจะหางานใหม่ด้วยก็ได้ อาจจะหาอะไรใหม่ๆ แต่ก็ยังไม่ได้ ก็ยังแป๊กๆอยู่ อาจจะหาคนใหม่มาดามใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังหาไม่ได้ อาจจะแบบว่า เออ มีอะไรไล่ปลายทาง แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวจริง อาจจะมีแบบ คนแซ่บๆเข้ามาในชีวิตเขา แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่ คนที่ใช่ คนคนนั้น เขาก็นั่งเซ็ง ดูหน้าเขาสิเซ็งไหมล่ะ <laughs> โอเค อืม เซ็งอีกแล้ว เซ็งพับเซ็งเลย เนี่ย เขานั่งหน้านี้อยู่เลยค่ะ อืม ดูสิ ว่าจะเป็นยังไง เขาอาจจะติดต่อเข้ามาหาคุณก็ได้นะ เป็นไปได้นะ ที่ยังจะ บางคนอาจจะยังคุยกันอยู่ อาจจะแบบ ตัดแต่ตัว อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบบางคนคุยกันบ้าง แต่เขาก็จะมีเรื่องมาปรึกษาคุณ มีความรู้สึกว่าเขาจะมีเรื่องมาปรึกษาคุณ แล้วคุณเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะให้คำปรึกษานั้นได้ เออ สามารถจะให้เขาได้ที่จะ เออ ลวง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  โอเค เป็นยังไงอีก อีกใบหนึ่ง ลองดูสิว่าชีวิตนี้ คนในใจคุณ เป็นยังไง เขามี passion อุ้ยตายแล้วร่วง เขามี passion ในตัวคุณสูงมากๆเลย ขอโทษนะคะ เขามี passion ในตัวคุณสูงมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามา spark กันอีกครั้ง มีโอกาสที่จะขับเข้ามาคุยกันอีกครั้ง มีโอกาสเข้ามาอาจจะไม่ใช่อยู่ในความสัมพันธ์ แต่ขับกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกัน นะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่อยากให้ยาวเกินไปเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะดูส่วนตัวก็สามารถทักกันมาได้นะคะ ข้อมูลอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วถ้าใครสนใจสินค้าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันว่านหรืออะไรก็ตามเทวรูปขององค์เทพก็ยินดีที่จะดูแลนะคะ ทักกันมาเลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย